สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามากันที่ ประมงนะครับของ สถานที่ เพิ่นมีสถานที่ขายลูกปลานะครับ มื้อนี้เฮามาเลือกลูกปลากันไปปล่อย ไป เลาะเบิ่งก่อนว่าสิได้พันธุ์ใดแน่เข้าไปนะครับ อันใดตัวใดงามแน่ เพราะว่าพอดี ร่วม ทุนสาโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ส่วนหนึ่งเพิ่นก็สิเอาปลามาแจกอยู่แต่ว่าส่วนของผมเนี่ยก็อยากได้มาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไปเลือกเหมือนกันครับ นะครับ มาถึง เรียบร้อย เป็นพื้นที่ที่เพิ่นขายปลาทุกชนิดแหละครับ เดี๋ยวเลือกเบิ่งก่อน รอบๆนี้แม่นทั้งเบิดนะครับ ครับที่เลือกไว้ตอนนี้ก็เป็น ปลา กระโห้ ปลาตะเพียน ปลาจีน ปลาอีกำนะครับ เป็นเลือกเป็นปลากินพืชทั้งหมดนะครับเดี๋ยวลองเบิ่งว่าเป็นสีน้ำกันมันสิรอดบ่ครับ เอาขึ้นรถมาแล้วครับ ตอนนี้ ได้กระโห้ถุงหนึ่ง ตะเพียนถุงตะเพียน2ถุง ปลาจีนถุงหนึ่งนะครับ ปลาอีกำ
สอง
ครั้งแรกที่ซื้อปลาอีกำ2ถุงนะครับ
ปลาดุก
แล้วก็เอาปลาดุกไปเพาะใช้บ่อหน่อยหลังบ้านอีก นะครับ300ตัวลองเบิ่งครับ ว่าสิเป็นทรงไหนแต่ว่า ในพื้นที่นี่เพิ่นก็ขายดีครับของแป๊บเดียว เห็นคนมากัน ซื้อกันดีแฮง นะครับตอนนี้ผมก็เลือกมาได้ทำนี้เดินทางถอยแล้วครับตอนนี้เฝ้าเดินทางเพราะว่าย่านปลา นอกก่อนนะครับ รถก็แห้งห่อนๆ มันมีหลังคาอยู่ ครับเดี๋ยวจึงไปปล่อยอยู่บ่อครับว่าจะเป็นจังได มาเส้น รอบเมืองครับ รอบเมืองลงจากสะพานข้ามทางรถไฟนะฮะ แล้วแถว ห่าง เพียงกันนี่ ค่าวัสดุคนนี้นะ โคบอล ลงสะพานมาก็มาเจอสงสัยสิได้ เสียเงินแน่เนี่ย เพราะว่า บ่ได้ ต่อทะเบียนครับ ลืมต่อทะเบียนคาดว่าคือสิได้เสียตังค์อยู่ เสียค่าปรับบ่จ๊ะ แม่นเลยละ ครับผม
เอาขออนุญาตขอใส่นะครับพี่
ครับผม โอ้ยเป็นไปตามมาแล้วครับ สงสัยจะเสียตังค์
ครับผม
ครับ
แสดงว่ายากขับขี่นะครับ ภาษีต่อระบนอคือโดนน่ะ
<laughs> สีอ๋ออยู่ครับพอดีรถมันชนกันผมก็เลยได้เอารถคันนี้มาอุยครับ
ฮะ
ได้เอารถคันนี้มาครับมันจอดอยู่โดนแล้วครับ
รถไฟนี่ครับ
รถผมเองครับ รถชนเมีย
ขาดต่อหลายปีครับ
รถชนเมียเมื่อวานก็เลยได้เอาออกมาครับ
ปกติเอาไว้ใช้เอาไว้สวนเหรอ
ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ โรงเรียนครับ
ถ้าสัก63 64นี่เสียอนุโลมอยู่
ไอ้ซอยซื้อผมเนี่ยจะเป็นยังครับ
ครับเดี๋ยว
นี่ยังสิได้เสีย
ว่างๆยังเอาไป จ่ายค่าปรับก็ได้ครับ
อ๋อเขียนเป็นใบอันนั้นได้ไหมครับ
ไปทางนี้ซื้อ
ครับครับได้ครับ
บ่ได้เอาเก็บอยู่นี่ครับ
ครับผม
จักรยานยนต์นี่ผมยัง
เนี่ย ทางงานนี่ครับ แม่นบ่
รถยนต์ครับ
ครับผม ซื้อปลามาแซ่บเลยนี่ ซื้อปรับแล้ว ตัวเป็นจังได ตามกฎหมายแนวบ่ได้ต่อทะเบียนเนาะ
ครับผม 7 วันนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ โอ้ของฝากวันนี้ เรามาซื้อปลาราคาแพงกว่าเดิม เฮ็ดจังไดเนาะ รถมันจอดแต่อยู่ในสวน เฮาก็เป็นพลเมือง เป็นประชาชนเฮาต้องเฮ็ดตามกฎหมายครับ ว่าเป็นหยัง เฮาก็ไปจ่ายแนวเฮาบ่ได้ต่อทะเบียนอีหลี รถติดยาวเลย รถติดยาวเลยคน สุดยอด นึกว่าจะได้เสียเวลาอีกว่าจะได้ให้บักน้อยๆลงไปตรวจเยี่ยวอีก เดี๋ยวเห็นหน้าเฟิร์สเนี่ยเขาอยากตรวจเยี่ยวแท้
ที่เหลือข้ามตัวเนี่ย
ครับ ผ้า ป่ามาฮอด บ่อที่จะปล่อยแล้ว พ่อใหญ่เฒ่า
ตายหนึ่ง ตายสองพอ
อีเฒ่า โดนไปซิ่วไปหนึ่งกระทงไม่ต่อภาษี กลายเป็นปลาโคตรแพงแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ยังจังเลยแบบนี้ เอาขอให้รอดเด้อซื้อมาแพงกว่านี้ไหม มาเสียภาษีไล่ทางอีก ก็เว้าไปซะนะครับแต่ว่าจริงๆก็ถือว่าเฮาก็ เป็นผู้ผิดนะครับต้องยอมรับนะครับ เฮาเป็นคนผิดเฮา บ่ต่อภาษีนะครับเป็นหน้าที่ของ คนใส่รถนะครับต้องต่อภาษี รถยนต์นะครับ เอ้ย มาดูสิ เอ๊บ อันเนี้ยเป็น บ่อโครงการนะครับโครงการเศรษฐเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ผมขุด อยู่ที่ 2,100 คิวนะครับ 2,100 คิวดินนะครับ ก็ มันเปียกป่ะครับถ้าใส่รองเท้าเข้าไป
แงนอยู่
เห็นอยู่บ่
ว่าถอดอยู่
น้ำนี่บ่แม่นน้ำออกบ่อนะครับ คือ ระดับน้ำเกิดจากการซึมเข้ามานะครับซึมเข้าในบ่อ
ปลาจะมากินมันจะมากินปลาปะ
มันเป็น โซนเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมน้ำจากทางมออุบลนะครับ มออุบลเพิ่นยิงขุดร่องน้ำแบบระบายเข้ามาเต็มๆเลยแห้งมาไว เฟิร์สเปิดถุงปลาครับแล้วก็เอาน้ำภายนอกน้ำในบ่อเนี่ยเข้าไปในถุงปลา มันบ่ต้องปาดนี่ มันบ่ต้องปาดครับ มันเป็นอันนั้นออกง่ายๆมั้ยบ่
ต้องมาเสียกไว้ได้เหรอ
นี่มันเป็นอันนี้ซื่อนี่ เห็นปะเห็นปะดึงแบบนี้นะ นี่นะดึงง่ายๆนี่นะ นี่ นี่แบบนี้มันก็ออกแล้วนี่โอ้ยตายแล้ว ดิ้นไปดิ้นมา เอามันสิรอดหลายปานใดบ่อันนี้ปลาอีกำนะครับ นั่นก็ดึงแล้วก็ปลดเลยครับ ดึงตรงๆมันก็จะหลุดออกเองตัว
ต้องตัดนะ
เอาตามสะดวก
มันเตะไม่แห้งนะ
โอเค เอาลงไปในน้ำแล้วก็เอาน้ำในบ่อนะครับใส่เข้าไป วิธีปล่อย ปลาที่ซื้อมาปล่อยนะครับต้องปรับ สภาพน้ำปรับอุณหภูมิน้ำไว้ก่อนนะครับ เอาหม้อนี่ลงไปลอยไว้น้ำก่อนเป็นหยัง
ทีละถุงก็ได้
เอาทีละถุงก็ได้บ่ เอานั่นว่างมาหันก่อนครับเอาอีกถุงนึงเปิดเลยนี่ จะเฝ้า ให้ปลาปรับสภาพน้ำปรับสภาพอันนี้ก่อน
เป็นตะเล่นน้ำ
น้ำจะเขียวนะครับ มี หลายท่านเพิ่นมาขอ เล่นน้ำ ก็ตามสะดวกครับไม่ได้ห่วงกัน อันนี้เลือกเฉพาะปลาที่กินพืชนะครับมาปล่อย ปลากินพืชปล่อยเพื่อ ส่วนที่ ให้มันเป็นปลาอยู่ในบ่อ ให้มันใหญ่อยู่ในนี่นะครับผมก็คำนวณแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิได้ ปล่อยหลายปานใดเพราะว่ามันสิมีปลาของโครงการเพิ่นให้มาอีกอยู่ครับแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนตัวเฮาซื้อเฮาอยากเอามาปล่อย พันธุ์ปลาที่เฮามักนะครับ อ้าวมีตัวตายบ่ครับ โอ้มันตายอยู่ก่อนแล้วเนาะตะเพียน เอามาปล่อย เอาน้ำใส่ครับ อยู่โดนบ่ได้เด้อยู่โดนเป็นแนวใหม่ เอาน้ำจากข้างนอกใส่เข้าไป ที่ แล้วก็ดึงเลยดึงเลยหลุดพวกเองมันดึงตรงๆอ่ะนั่นแหละ
บ่เอาน่ะมาปล่อยนำ
เอาอย่างครับ
หูหลุด
ปลาหูหลุด ปลา ผสมนั่นบ่
หูหลุดแม่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับให้ปลาพวกนี้ใหญ่เบิ่งก่อน
ครับ
ตอนนี้ที่เป็นห่วงก็คือย่านปลาแนวอื่นมันเข้ามาในนี่จังว่า ดีที่มันเป็นเฟิร์นเฮ็ดคู่ใหญ่ให้นะครับ ผมย่านมีปลา เข็งปลาคอปลากระสูบแล้วมันลอยเข้ามา เพราะว่าผมเคยเฮ็ดแล้วบ่อน้อยเนี่ยครับตรงกันข้ามเนี่ยที่แนมเห็นน่ะ ตรงนั้นน่ะ ปล่อยลงไป10-20ถุงนี่โอ้มันเฮ็ดเอาข้าวเดียวเรียบร้อยปล่อยเลยครับตัวนั้นเอาน้ำเขาอีกเอาน้ำเขาให้มันไหลให้มันแล่นออกเองมันครับ เอาน้ำเข้าไปเยอะๆน้ำของบ่อน่ะเข้าไปในถุงเยอะๆแล้วค่อยๆลิ้นมันออกใส่น้ำให้มันเต็มๆค่อยลิ้นมันออก อันนี้ก็เพิ่นแนะนำมานะครับ ผมปล่อยมาเป็นประจำเฮ็ดมาหลายปีแล้วอันเรื่องปล่อยเนี่ย ก็คือพยายามปรับ ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยมันลงผู้ปรับโลดนะครับ ปรับสภาพอุณหภูมิมันให้มันน้ำเอาน้ำทั้งนอกเข้าในถุง
โอ้โห
ให้น้ำมันเข้ากันก่อนนะครับ
ไปเป็นฝูง
เบิ่งจากอาการเพิ่นแล้วนี่ก็น่าจะดีอยู่นะผมว่า ปลาอีกำนะครับ นี่มีตัวอาการอ่อนแออยู่นี่2ตัว ที่เหลือนะก็วิ่งตามฝูงดีอยู่นะครับ
แม่นเป็นหลงฝูง
อันนี้หลงฝูงบ่นี่
นี่เดี๋ยวม้วนอยู่นี่
เอาเบิ้ง ปลาอีกำปลากาดำนะครับบางพื้นที่มันก็สิเอิ้นว่าปลากาดำ ปล่อยลงไปแล้วนะครับเห็นบ่
โอ้เสื่อนแฮะ
นี่นะครับ
โอ้
ปลาเป็นฝูงเลยครับ
เป็นหาแนวกินบ่
ดีครับดีดี เอา ไงลูกไง
คิดง้อ
เอามา
คิดง้อยามสิเอาไปกินมีจักโตเนาะ
ก็ขอแค่ว่า <laughs> บ่มีคนมาเอาไปกินก่อน <laughs> เลี้ยงหยังไว้ก็มีแต่ เจ้าของคนมาลอยไปเอาไปกินก่อนนะครับ
จะที่มัน
สิได้เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังขึ้นเป็นขอบเขตให้มันชัดเจนจังสิบ่มีไผเขามา ว่าเล่นมาเอา บอกง่ายๆเพิ่นรักกันละ อันนี้ปลาตะเพียนเนาะ ตะเพียนนำมา2ถุงนะครับเป็นเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเพิ่นน่าจะเอามาให้อีกอยู่นะครับตะเพียน ตามโครงการเพิ่นน่ะ
ตายบ่น่ะ
ตะเพียนนี่กระโห้อันนี้ปลาจีน
ก็ฮู้ บ่จีน
อันนี้ปลาจีนนะครับผมไม่ได้เอามาเยอะนะครับ ปลาจีนถุงหนึ่งตะเพียน2นะครับ แต่ว่าอีกำนี่พอดีมันบ่ค่อยมีนะครับ บ่ค่อยเจอก็เลยเอามา2ถุงนะ อันนั้นปลาอย่างนั้น
ตัวนี้เป็นปลา
อะไร ตะเพียน
ก็โห
กระโห้บ่เอามาออกมาเลย เอาน้ำใส่แล้วก็ให้มันไหลๆออกมาเองมัน แมนอันนี้ปลากระโห้หัวโตๆนี่นะ ลิ้นออกเลยครับลิ้นออกเลย
ไปเป็นฝูง
ไปแล้วไปเป็นฝูงคือกันครับปลาส่วนใหญ่เป็นช่วงนี้แหละเพิ่นก็สิอยู่ ใน ระดับของน้ำที่บ่ลึกแห้งนี่ละก่อนปลาน้อยนะครับ
ถุงละฝูง
จะเวียนฟังก่อนนะครับตามหลักการนั่นละ อันนี้ปลาตะเพียนเนาะ ถุงสุดท้ายนี่น่าจะเป็นตะเพียนนี่ แม่นอยู่ดอก
ปลายังดำๆนี่
มาหูแล้ว
มันเป็นตะเพียนเนี่ยนะ
มันก็อาจจะเป็นตะเพียน มาหูคือกัน
เก็บถุง
เหมือนฝนจะมาแล้วครับ เดี๋ยว
เอา ก็หูลงน้ำเลิกเลย
ขออนุญาตแล้วครับมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกิจกรรมตกปลาเพราะว่าฝนตกบ่อยมากๆนะครับฝนตกบ่อยมากๆล่าสุดไปกับน้องเฟิร์สลงมูลแต่ว่า
โอ้
มีปัญหาเรื่อง กล้องนะครับเรื่องโทรศัพท์ ก็เลยบ่ได้คลิปกลับมา ก็เดี๋ยว น่าจะเป็น มือสองมือครับที่เขาไป ล่องตก นะครับล่องลงหมายมูลเบิงนะครับ จะเป็นแนวใดนะครับเดี๋ยวจัง เจอกันครับ เดี๋ยวถ้าเกิด มีกิจกรรมดีๆก็ เกี่ยวกับป่านะครับบาง โมเมนต์ว่าสิเฉพาะตกปลาต้องขออภัยสำหรับบางท่านที่มองว่า หรือมีความคิด ว่าเฮาเอาเฮ็ด หลายมั่วโพดนะครับเฮ็ดคลิปมั่วก็บ่แม่นมั่วนะครับเฮาเฮ็ดเกี่ยวกับปูปลาหน้าน้ำบ้านเฮานี่แหละครับทั้งตกปลาทั้งเลี้ยงปลา อันใดที่เกี่ยวกับปูปลาหน้าน้ำก็เฮ็ดนะครับเพราะว่า มันก็เป็นวิถีบ้านๆของเชือกกล้วยครับ เป็นที่มาของ เชือกกล้วยนะครับ ของง่ายๆครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขออนุญาต จบคลิปโดยบรรยากาศนี่แหละครับคือเห็น เดี๋ยวที่ให้เบิ่ง บ่อเก่าน้ำนะครับ เนี่ยครับบ่อเก่าของเฮา อันนี้ก็จะมีไส้ปลา อยู่นี่ตัวใหญ่ก็จะมี5-6 กิโลครับปลาใน ปลาบึก นะครับอันนี้จะลึกกว่านั้นที่ขุดไม่นะผมขุดแค่3 เมตรนะครับ ลงโครงการของ3 เมตรอันนี้ผมขุดเอง ลึกตรงนี้ลึกประมาณสักตอนนี้ลึกประมาณ7 เมตรนะครับ มีปลาบึกปลากระโห้ปลาในปลา ยีสกโอ้หลายอย่างทุกปลาครับในนี่ ปล่อยเยอะแยะครับเป็นตู้เย็น <laughs> เป็นตู้เย็นของบ้านนะครับ ตู้เย็นที่บ่ต้องเสียบปลั๊ก อยากได้ปลาไปกินเขาก็ จังมาเอาไปนะครับนี่ก็เป็นบ่อไม้นะครับบ่อรวมโครงการที่ก็บ่หลายครับ ที่3-4 ไร่นะครับพอได้เฮ็ด บ่ได้มีให้หน้าซาโทหลายคือเพิ่นหรอกครับ อยู่ไปตามภาษาตามวิถีอีสานเฮาครับ เดี๋ยวคลิปการตกปลาเจอกันรอบหน้า รอบนี้ก็เบิ่งเอาตรงนี้ก่อนละครับ มื้อนี้ซื้อปลาโคตรแพง <laughs> ขออนุญาตครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ แวะมาเบิง
ฮักไปให้หน่อย
เป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ เฟิร์สครับปิดคลิปแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับผม